ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ฟู้ดแพนด้าสั่งกินสบายเราพร้อมจัดให้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ข่าวเย็นช่องวันค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ
ครับวันนี้ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแก้ปัญหาของแพง
ครับ ครับ
ที่สุดแล้วครม.ก็อนุมัติงบประมาณ 1,480 ล้านบาทเลยนะ
ฮะ
ให้กระทรวงพาณิชย์ไปจัดโครงการพาณิชย์ลดราคา
อ๋อก็คูที่ปลายทางนู่นอีกแล้ว
ต้นทางทำไมของแพงทำยัง
เออนั่น
ก็นั่นน่ะสิ
ไง
สิฮะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าโหอนุมัติงบประมาณ 1,480 ล้านบาทจะคุ้ม